สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยครับผม คืนนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสหนึ่งในคดีปริศนาที่สั่นสะเทือนฮ่องกง เรื่องราวการหายตัวไปของเด็กสาววัย 16 ปี Wong Kaเหมย หรือ Wong Ka mui ที่จนถึงวันนี้ยังคงคลุมเครือและหลอนใจผู้คนมากมาย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คดี แต่กลายเป็นตำนานเมืองที่ยังคงถูกพูดถึงกว่า 16 ปีที่ผ่านมา หากคุณพร้อมแล้ว ลองปิดไฟและฟังไปพร้อมกัน แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้นั้น ก็เป็นประจำอีกเช่นเคยครับ ถ้าหากคุณชอบเรื่องเล่าลี้ลับ สยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สตอรี่มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ กำลังใจเล็กๆของทุกคนคือพลังสำคัญที่จะพาเราไปเล่าเรื่องลึกลับที่น่าคลุกในคลิปต่อๆไปครับ ขอพระคุณล่วงหน้าครับผม
วันนี้มาในเรื่องราวที่มีชื่อว่า 16 ปีที่ถูกกลืนหาย ปริศนาการหายตัวของ Wong Ka mui ตอนที่ 1 เงาจากหูหนานสู่ฮ่องกง ค่ำคืนในไต้โป บางคนบอกว่า ลมจากทะเลพัดพาความชื้นเข้าซอกตึกทำให้เสียงฝีเท้าดังสะท้อนยาวเกินความจริง คล้ายมีใครตามหลังอยู่เสมอ เรื่องของ Wong Kaเหมย หรือ Wong Ka mui เริ่มต้นไกลออกไปกว่านั้น ที่มณฑลหูหนาน แผ่นดินใหญ่ของจีน เด็กสาวเกิดราวปี 1991 เติบโตมากับแม่และพี่สาว หลังพ่อแม่แยกทาง แม่แต่งงานใหม่กับชาวฮ่องกง และปี 2005 ครอบครัวย้ายข้ามน้ำมาปักหลักในเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในรายงานคดีจริงภายหลัง และต่อมาเรื่องของเธอกลายเป็นหนึ่งในเหตุสะเทือนใจที่สุดของฮ่องกงยุคใหม่ บ้านใหม่ของเธออยู่ย่านไต้โป เธอเข้าเรียนที่ไตโพซัมยุก Secondary School ทว่าการเป็นคนมาใหม่ทำให้สำเนียงกวางตุ้งยังไม่ลื่นไหลนัก เพื่อนบางคนว่ากันว่า เธอเงียบ ขี้อาย แต่ตั้งใจเรียน ความฝันของเด็กสาวคือการเป็นนางแบบ ฝันที่วาวับ พอจะทำให้มองข้ามความเหนื่อยของวันธรรมดา แต่ความจริงของครอบครัวก็ยังคงตึงมือหนี้สินในบ้านกดทับทุกลมหายใจ ช่วงปลายปีการศึกษา เส้นทางของเธอค่อยๆ หลุดจากรางเดิม การเรียนถูกหยุดชะงัก เธอเริ่มหาเงินด้วยงานจิปาถะ ก่อนจะถูกดูดเข้าสู่วงจรเดทแลกเปลี่ยน พื้นที่สีเทาที่วัยรุ่นจำนวนหนึ่ง เข้าไปยืนระหว่างความอยากมีชีวิตที่ดี กับความเสี่ยงที่มองไม่เห็น ในนครที่ไฟไม่เคยดับ เธอใช้ชื่อเล่นคิกิ ทิ้งร่องรอยไว้บนกระดานสนทนาออนไลน์ และสมุดโทรศัพท์ของลูกค้าประปราย หลายคำให้การในเวลาต่อมาร้อยเรียงภาพนั้นชัดขึ้น ฮ่องกงในปี 2008 ปลอดภัยในภาพรวม ทว่ามีเงามืดซ่อนตามซอกซอย จากคดีดังในอดีตจนถึงเหตุสยองที่ผู้คนยังพูดถึง ยามค่ำคุณอาจได้ยินเสียงท่อระบายน้ำครางเบาๆ เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังละเมอ
การเล่าเรื่องของเราจะไม่ลงลึกในภาพรุนแรง แต่จะติดตามเส้นทางชีวิตของกาเหมยอย่างตรงไปตรงมา จากภูมิลำเนา ประวัติ ครอบครัว จนถึงร่องรอยสุดท้ายที่ทำให้ทั้งเมืองสะท้าน ในฐานะบันทึกเตือนใจว่าความเปราะบางของมนุษย์อาจถูกใช้เป็นบันไดสู่หายนะได้อย่างไร และหากคุณเดินผ่านเช็คกิฟเหมย หรือแชมสุยโป ในเช้าตรู่ที่หมอกยังไม่ยอมจาง เสียงรถบัสกับกลิ่นข้าวต้มจากตลาดเช้า จะทำให้เมืองดูปกติทุกอย่าง แต่ในรอยต่อของเวลาเดียวกันนั้น ปี 2008 คือฉากที่ชีวิตของเด็กสาววัย 16 ถูกตัดขาดอย่างฉับพลัน เหลือเพียงแฟ้มสำนวน ตัดตอนคำให้การ และบทเรียนสังคมที่ยังค้างคาใจคนทั้งเมืองมาจนวันนี้ ตอนที่ 2 ร่องรอยสุดท้ายก่อนหายไป ต้นเดือนมีนาคม ปี 2008 ฮ่องกงเริ่มอุ่นขึ้นจากลมหนาวปลายฤดู แต่สำหรับ Wong Kaเหมย ความกดดันกลับเพิ่มขึ้นทุกวัน หลังเลิกเรียน เธอมักจะออกไปข้างนอกคนเดียว ไม่บอกครอบครัวว่าจะไปที่ไหน คำให้การจากเพื่อนบางคนเล่าว่า เธอเริ่มคุยกับคนแปลกหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆ ที่เก็บเบอร์ไว้ในกระดาษชิ้นเล็กๆ และบางครั้งจะมีสายเข้าจากชายวัยทำงานที่เธอไม่เคยพูดถึงชัดเจน คืนวันที่ 13 มีนาคม 2008 เธอบอกแม่ว่าจะไปหาฝูงเพื่อนแถวชามซุยโป และสัญญาว่าจะกลับก่อนดึก แสงนีออนจากร้านขายเสื้อผ้า มือถือ และร้านอาหารริมถนนทำให้ย่านนี้คึกคัก แต่กลับเป็นครั้งสุดท้ายที่ใครในครอบครัวได้เห็นเธอ ข้อมูลจากการสืบสวนภายหลังเผยว่า สัญญาณโทรศัพท์ของเธอหยุดลงกลางดึก และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย คล้ายกับว่าเธอถูกกลืนหายไปในความมืดของเมือง ความตึงเครียดในบ้านเริ่มชัดเจนขึ้น แม่และพี่สาวต่างออกตามหา แจ้งตำรวจ และโพสต์ประกาศตามถนนในไต้โป แต่ผลกลับไม่แน่นอน เพื่อนร่วมห้องเรียนเล่าว่า เธอเคยพูดถึงความฝัน อยากมีเงินเร็วๆ เพื่อช่วยครอบครัว และการรับงานเสี่ยงก็อาจเป็นทางเดียวที่เธอมองเห็น เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ข่าวการหายตัวของเธอกระจายไปทั่วเขตไต้โป และชามสุยโป แต่ก็ยังไม่มีเงื่อนงำสำคัญ ฮ่องกงในเวลานั้นมีทั้งความเจริญและความมืดทับซ้อนกัน ถนนที่คนพลุกพล่านกลางวัน กลับแฝงเงาลึกลับในยามค่ำ และในเงามืดนั่นเอง คือที่ที่ชีวิตวัย 16 ปีถูกพรากไปอย่างเงียบงัน ไม่มีใครรู้ว่าเธอเจออะไร ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีสัญญาณสุดท้าย เหลือไว้เพียงคำถามที่แขวนอยู่กลางอากาศของเมืองทั้งเมือง ว่าเด็กสาวจากหูหนานผู้นี้ ในคืนหนึ่งของเดือนมีนาคม เดินหายไปสู่เส้นทางใดกันแน่ ตอนที่ 3 กระแสข่าวและการสืบสวนที่กดดัน หลังการหายตัวของ Wong Kaเหมยเพียงไม่กี่วัน ข่าวเริ่มแพร่สะพัดออกไปทั้งย่านไต้โปและชามสุยโป ตำรวจฮ่องกงเปิดการสืบสวนในทันที แต่เพราะเธอเป็นเพียงเด็กสาววัย 16 คนหนึ่ง ที่ออกจากบ้านไปโดยสมัครใจในตอนแรก หลายคน including เจ้าหน้าที่ ยังเชื่อว่าอาจแค่หนีเที่ยว หรือไปอยู่กับเพื่อน ทว่าความเงียบยืดเยื้อเกินกว่าที่ครอบครัวจะรับไว้ การแจ้งความกลายเป็นการค้นหาที่จริงจัง และทุกสายตาเริ่มจับจ้องไปยังเส้นทางสุดท้ายของเด็กสาวจากหูหนานผู้นี้ ใบประกาศติดตามตัวถูกแจกจ่ายตามตลาด รถเมล์และสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ภาพของเธอ รอยยิ้มบางบนใบหน้าขาวซีด ในชุดนักเรียน เริ่มกลายเป็นภาพคุ้นตาในย่านคนเดินสัญจร เสียงซุบซิบตามร้านอาหารและรถเมล์บอกเล่ากันว่า เธออาจพัวพันกับงานพริตตี้นัดพบ หรือบริการที่ข้ามเส้นกฎหมายอย่างไม่ตั้งใจ เรื่องราวยิ่งลี้ลับ เพราะมีข่าวลือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเธอในคืนสุดท้าย ถูกปิดตายลงอย่างฉับพลัน เหมือนเจ้าของเบอร์ไม่อยากถูกตามรอย กระแสสังคมเริ่มแบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งเห็นใจว่าเด็กสาวตกอยู่ในความจน และความเปราะบางจนต้องเสี่ยง อีกด้านหนึ่งกลับใช้คำดูถูกว่าเป็นความผิดพลาดส่วนตัว ในโลกออนไลน์ซึ่งกำลังเติบโตช่วงนั้น ฟอรัมและบอร์ดท้องถิ่นเต็มไปด้วยการถกเถียง บางคนยืนยันว่าเห็นเธอขึ้นแท็กซี่กลางคืน ใกล้ซอยเงียบๆในชามสุยโป บางคนเล่าว่ามีชายแปลกหน้าคอยดักรอเธอหลังเลิกเรียน แม้ไม่มีหลักฐานชัด แต่ทุกเรื่องเล่าเพิ่มแรงกดดันให้ตำรวจต้องทำงานเร็วขึ้น ฝ่ายสื่อก็ไม่ยอมหยุด หนังสือพิมพ์รายวันและข่าวโทรทัศน์ ตีพิมพ์เรื่องราวของเธอแทบทุกวัน พาดหัวมักเน้นความลึกลับ และคำสาปของวัยรุ่นหายตัว ทำให้บรรยากาศในเมืองยิ่งคล้ายฉากหนังสยอง สังคมตั้งคำถามว่า เมืองที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัย ทำไมเด็กสาววัยเรียนถึงหายไปโดยไร้ร่องรอย ความกดดันนี้ไม่เพียงกระแทกถึงครอบครัว แต่ยังสั่นสะเทือนภาพลักษณ์ของฮ่องกงเอง ในความมืดของคืนแต่ละวัน ตำรวจยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามตึกเก่าและตรอกแคบๆ แต่ภาพที่ได้กลับพร่ามัวหรือไม่ทำงาน หลักฐานจึงยิ่งเบาบาง ทุกครั้งที่ครอบครัวให้สัมภาษณ์ น้ำตาจะไหลอาบแก้ม พี่สาวที่เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ คำถาม เธอหายไปไหน กลายเป็นเสียงสะท้อนก้องอยู่ในเมืองทั้งเมือง ไม่มีใครตอบได้
เงาแห่งผู้ต้องสงสัย เมื่อกระแสข่าวเริ่มร้อนแรง ตำรวจฮ่องกงจึงถูกกดดันให้เร่งหาความจริง ทุกสำนักข่าวรายวันพาดหัวว่า เด็กสาวจากหูหนานหายกลางเมือง และคำถามใหญ่ของความปลอดภัยในฮ่องกง ยิ่งทำให้ชาวเมืองไม่อาจละสายตา หลายคนเริ่มจับจ้องไปยังบุคคลที่อาจเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะชายหนุ่มที่เคยโทรหากาเหมยในคืนสุดท้าย
การสืบสวนเผยว่า เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเธอครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เบอร์ประจำ แต่เป็นเบอร์ proxy ที่เปิดใช้เพียงไม่นานก่อนถูกปิดลง หลังคืนที่เธอหายไป ความพยายามตามรอยนำตำรวจไปยังกลุ่มชายหนุ่มในชามสุยโป ซึ่งถูกลือว่าพัวพันกับเครือข่ายเดทแลกเงิน ในย่านสถานบันเทิงเก่าแก่ หลายคนปฏิเสธเสียงแข็ง แต่บันทึกการโทรบางรายการ ชี้ว่ามีการติดต่อกับเธอก่อนหายไปเพียงชั่วโมงเดียว สื่อท้องถิ่นพากันตีข่าวว่า อาจมีห้องพักปริศนาในตึกแคบๆ ย่านชามสุยโปที่เธอถูกพาเข้าไป ไม่มีใครเห็นเธอเดินออกมาอีก แม้ตำรวจจะตรวจสอบห้องเช่าเก่าหลายแห่ง แต่กลับพบเพียงร่องรอยคล้ายมีคนเพิ่งย้ายออกไป ข้าวของถูกกวาดเรียบ เหลือเพียงผนังที่เปื้อนคราบชื้น และหลอดไฟสั่นไหว ทุกสิ่งเหมือนถูกจัดฉากเพื่อกลบเงื่อนงำ ชาวเมืองเริ่มหวาดกลัวไปทั่ว มีการเตือนเด็กสาวให้หลีกเลี่ยงการกลับบ้านดึก และไม่ควรขึ้นแท็กซี่คนเดียวในย่านแออัด ข่าวลือบอกว่ามีชายคนหนึ่ง อายุประมาณ 30 กว่าปี รูปร่างสูงใหญ่ ชอบปรากฏตัวใกล้สถานีรถไฟใต้ดินตอนค่ำ หลายคนเชื่อว่าเขาอาจเป็นคนที่เธอนัดเจอ แต่ไม่เคยมีหลักฐานยืนยันแน่ชัด ในอีกด้าน ครอบครัวกาเหมยแทบไม่เป็นอันกินอันนอน แม่เดินไปสถานีตำรวจเกือบทุกวันเพื่อถามความคืบหน้า ส่วนพี่สาวยืนยันต่อสื่อว่า น้องไม่ใช่คนหนีเที่ยว เธอไม่เคยทิ้งครอบครัวได้ลงคอ คำพูดนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนก้องอยู่ในใจผู้คนที่ติดตามคดี ยิ่งตอกย้ำว่าการหายไปของเธอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่มีมือใครบางคน ดึงเธอเข้าสู่เงามืดที่ไม่มีวันหวนกลับ บรรยากาศเมืองในเวลานั้นจึงเต็มไปด้วยความกังวล ชามสุยโปในยามค่ำไม่เพียงแต่มีแสงนีออนสวยงาม หากยังเป็นฉากที่ความกลัวปกคลุม ทุกก้าวย่างในตรอกแคบ เหมือนซ่อนสายตาใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่เสมอ และในความเงียบนั้นเอง ชื่อของผู้ต้องสงสัยก็เริ่มถูกกล่าวถึงทีละคน ราวกับเงาที่ตามหลอกหลอนทุกหัวมุมตึก หลักฐานที่เปลี่ยนทิศทางคดี เดือนเมษายนปี 2008 เวลาผ่านไปเกือบ1 เดือนหลังการหายตัวของ Wong Kaเหมย ความกดดันต่อเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะทุกวันสังคมฮ่องกงยังคงติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด สื่อไม่เพียงแต่รายงานความคืบหน้า หากยังเริ่มตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของตำรวจ ในการปกป้องเยาวชนในเมืองที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย จนกระทั่งมีหลักฐานชิ้นสำคัญปรากฏขึ้น ตำรวจเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้สถานีรถไฟใต้ดินชามซุยโปอีกครั้ง และพบภาพพร่ามัวของเด็กสาวที่คาดว่าเป็นกาเหมย เดินเคียงข้างชายคนหนึ่งในคืนวันที่ 13 มีนาคม แม้ภาพจะไม่ชัด แต่ท่าทางการก้าวเดินและรูปร่าง คล้ายตรงกับคำบอกเล่าของพยานในตลาดที่เห็นเธอครั้งสุดท้าย ภาพนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยน เพราะยืนยันว่าเธอไม่ได้หายไปเพียงลำพัง หากมีใครบางคนอยู่ด้วยจริง ๆ สื่อรายงานข่าวนี้ทันที พร้อมทั้งขุดคุ้ยประวัติชายหนุ่มที่ตำรวจสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้อง เขาถูกอธิบายว่าเป็นวัยทำงานอายุประมาณ 24-25 ปี เคยมีประวัติเกี่ยวพันกับแก๊งท้องถิ่น และเคยถูกจับในคดียาเสพติดเล็กน้อย แม้เขาจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักกาเหมย แต่พยานบางคนอ้างว่ามักเห็นเขาเดินวนเวียนแถวตึกเก่าในชามซุยโป ซึ่งเป็นย่านที่เต็มไปด้วยห้องเช่าเล็กๆ และผู้คนจากหลายเชื้อชาติ สร้างบรรยากาศยิ่งชวนหวาดระแวง ไม่เพียงแค่ภาพจากกล้องวงจรปิด ตำรวจยังได้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือเก่าของกาเหมย ซึ่งมีเบอร์ที่เธอติดต่อบ่อยในช่วง2 สัปดาห์ก่อนหายไป บางเบอร์ถูกลงทะเบียนด้วยชื่อปลอม บางเบอร์ถูกปิดไปแล้ว แต่หนึ่งในนั้นมีการเชื่อมโยงกลับไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงย่านจอร์แดนในเกาลูน การเชื่อมโยงนี้เปิดประเด็นใหม่ว่า การหายตัวอาจไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว หากแต่อาจเกี่ยวพันกับขบวนการที่ใหญ่กว่านั้น เมื่อข่าวหลักฐานชิ้นใหม่นี้ถูกเผยแพร่ ความหวังของครอบครัวกาเหมย ก็ดูเหมือนจะจุดขึ้นอีกครั้ง พี่สาวกล่าวต่อหน้ากล้องทีวีว่า ขอให้ใครก็ตามที่เห็นน้องในคืนนั้น ช่วยออกมาให้ข้อมูล เราแค่อยากให้น้องกลับบ้าน คำวิงวอนนี้สะเทือนใจผู้คนทั้งเมือง แต่ก็ยิ่งกดดันตำรวจให้ต้องหาคำตอบโดยเร็วที่สุด ทุกย่างก้าวของคดีจากนี้ จึงกลายเป็นการเดินเข้าสู่เงามืดที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ตอนที่ 6 เบื้องหลังเครือข่ายมืด หลังจากภาพกล้องวงจรปิดถูกเปิดเผย กระแสสังคมก็ปะทุรุนแรงขึ้น ฮ่องกงทั้งเมืองเหมือนถูกกดทับด้วยคำถามเดียว ใครคือชายในภาพ ตำรวจเร่งขยายการสืบสวนออกไปนอกเหนือจากเขตชามซุยโป และพบร่องรอยที่พาไปสู่เครือข่ายสีเทา ที่มักซ่อนตัวอยู่ตามสถานบันเทิงย่านเกาลูน ร่องรอยเหล่านี้ชี้ว่า กาเหมยอาจถูกดึงเข้าไปในวงจรเดทแลกเงิน อย่างลึกซึ้งกว่าที่ครอบครัวคาดคิด การตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ที่ปิดตัวลงหลังเธอหายไปนำไปสู่การพบว่ามีการติดต่อกับกลุ่มชายหนุ่มหลายคนที่เกี่ยวพันกับสถานบันเทิงในย่านจอร์แดน กลุ่มนี้ขึ้นชื่อว่าทำหน้าที่นายหน้า เชื่อมต่อหญิงสาววัยรุ่นกับลูกค้า โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาด้านการเงิน หรือต้องการเงินด่วน ความจริงที่โหดร้ายคือ หลายคนถูกหลอกด้วยสัญญาว่าจะได้รายได้ง่าย ๆ ก่อนจะติดอยู่ในวงจรที่ยากจะถอนตัว พยานบางคนอ้างว่าเห็นกาเหมยปรากฏตัวในสถานบันเทิงเล็กๆ ย่านจอร์แดนไม่กี่วันก่อนหายตัว หลักฐานนี้ยังไม่ชัดเจน แต่ยิ่งเพิ่มความสงสัยว่าการหายตัวอาจไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล หากแต่โยงใยไปถึงขบวนการที่กว้างขวางมากกว่า ตำรวจเองก็ไม่ปฏิเสธว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีมือที่สามอยู่เบื้องหลัง สื่อมวลชนเริ่มเจาะลึกไปยังประวัติชายหนุ่มที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด บางสำนักพิมพ์ตีข่าวว่า เขาเคยมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งท้องถิ่น ที่ควบคุมห้องพักเช่าในย่านเสื่อมโทรม หลายห้องถูกใช้เป็นที่ซ่อนชั่วคราวสำหรับการทำธุรกรรมผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด การพนัน หรือการค้าประเวณีในเงามืด หากข้อมูลนี้เป็นจริง ก็ยิ่งทำให้ความเป็นไปได้ของคดีนี้มืดมนกว่าเดิม ครอบครัวกาเหมยเริ่มหวาดกลัวแต่ก็ยังมีความหวัง พี่สาวให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า ถ้าน้องถูกบังคับ เราอยากให้น้องรู้ว่าเราจะไม่หยุดหา คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของครอบครัว แต่ขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้สังคมกดดันเจ้าหน้าที่มากขึ้น ตำรวจต้องเผชิญทั้งกับการค้นหาความจริง และแรงเสียดทานจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ไม่อยากถูกเปิดโปง ในเงามืดของตึกสูงเก่าแก่ตามตรอกซอยแคบๆของมงก๊กและจอแดน มีบางสิ่งกำลังซ่อนเร้น ร่องรอยของเด็กสาววัย 16 คน ถูกซ้อนทับด้วยผลประโยชน์มหาศาลของเครือข่ายใต้ดิน เมืองที่ดูสว่างไสวในยามค่ำจึงกลายเป็นฉากของความลึกลับที่เย็นเยียบ และความจริงที่กำลังจะเปิดเผย อาจไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากฟัง ความจริงที่โหดร้ายกว่าข่าวลือ เมื่อการสืบสวนยืดเยื้อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2008 ชื่อของ Wong Kaเหมย ไม่เพียงปรากฏบนใบประกาศและหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ยังกลายเป็นหัวข้อสนทนาในแทบทุกบ้านของฮ่องกง กระแสข่าวลือที่ครั้งหนึ่งถูกมองว่าเป็นการคาดเดา กลับเริ่มมีน้ำหนักขึ้นทีละน้อย ตำรวจยอมรับต่อสาธารณะว่า คดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับเครือข่ายใต้ดิน มากกว่าการหายตัวไปอย่างสมัครใจของเด็กสาว ข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบห้องเช่าในย่านมงก๊กและจอแดน เผยให้เห็นรูปแบบการเชื่อมโยงที่น่าหวาดกลัว ห้องเล็กๆ หลายห้องมีร่องรอยการใช้งาน แต่ถูกทิ้งร้างอย่างกระทันหัน ข้าวของที่เหลืออยู่มีเพียงก้นบุหรี่ กองเศษอาหาร และเสื้อผ้าผู้หญิงราคาถูก บรรยากาศคล้ายกับว่าเป็นห้องพักชั่วคราวที่ใช้แล้วก็ถูกทิ้ง ทำให้หลายคนเชื่อว่ากาหมอยอาจถูกดึงเข้าไปในสถานที่ลักษณะเดียวกัน การสืบสวนยังพบว่า มีการโอนเงินเล็กน้อยหลายครั้ง จากบัญชีไม่ระบุตัวตน ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เธอติดต่อบ่อย บัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับบุคคลที่มีประวัติเกี่ยวพันกับแก๊งท้องถิ่น แม้จำนวนเงินไม่มาก แต่เมื่อรวมกันกลับสะท้อนถึงรูปแบบการจ่ายค่าตอบแทนซ้ำๆ ซึ่งตรงกับข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญเคยอธิบายว่า เป็นวิธีควบคุมเด็กสาวในวงจรเดทแลกเงิน ให้เพียงพอพอเลี้ยงชีพ แต่ไม่มากพอจะถอนตัวออกจากวงจรได้ ขณะเดียวกัน กระแสสังคมเริ่มพลิกจากการตำหนิเด็กสาว มาเป็นการตั้งคำถามต่อโครงสร้างของเมือง ที่ปล่อยให้เยาวชนจำนวนหนึ่ง ต้องหลุดเข้าไปในเส้นทางเสี่ยงเช่นนี้ ครอบครัวกาเหมยให้สัมภาษณ์ด้วยเสียงสั่นเครือว่า เราไม่โทษเธอ เราโทษโลกที่บังคับให้เธอเลือกเส้นทางที่อันตราย คำพูดนี้สร้างแรงสะเทือนใจ และทำให้คนรุ่นใหม่ในฮ่องกงเริ่มออกมาเรียกร้องให้ปกป้องเยาวชนมากขึ้น ทว่าภาพรวมของคดียังเต็มไปด้วยความมืดมน ทุกหลักฐานที่พบเหมือนจะชี้ไปสู่โครงข่ายใหญ่ที่ซับซ้อน เกินกว่าตำรวจจะเข้าถึงได้ง่าย ๆ มีข่าวลือว่ามีผู้มีอิทธิพลระดับสูง คอยปกป้องเครือข่ายนี้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าการคลี่คลายคดีจึงล่าช้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเวลาผ่านไป ความหวังที่จะได้พบตัวกาเหมยก็ยิ่งเลือนราง จนผู้คนเริ่มกระซิบว่า บางที ความจริงอาจโหดร้ายยิ่งกว่าข่าวลือเสียอีก ตอนที่ 8 พยานลึกลับและเงาอิทธิพล กลางเดือนมิถุนายน ปี 2008 ในขณะที่สังคมฮ่องกงเริ่มชาชินกับข่าวการหายตัวของ Wong Kaเหมย ก็มีประกายไฟใหม่ปรากฏขึ้น พยานปริศนาคนหนึ่งยอมออกมาให้การกับตำรวจ เขาเป็นชายวัยกลางคน อาศัยอยู่ในตึกเก่าแก่ย่านชามซุยโป และอ้างว่าในคืนที่เด็กสาวหายตัว เขาเห็นเธอเดินเข้าไปในตึกแถว พร้อมชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ก่อนที่ประตูเหล็กจะถูกปิดลง แล้วก็ไม่มีใครเดินออกมาอีกเลย คือคำพูดที่ทำให้บรรยากาศการสืบสวนเปลี่ยนไปในทันที คำให้การนี้ตรงกับภาพพร่ามัวจากกล้องวงจรปิดที่เคยพบก่อนหน้านี้ทำให้ตำรวจมั่นใจมากขึ้นว่า เธอไม่ได้หายไปเพียงลำพัง แต่ถูกพาเข้าไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งอย่างจงใจ ตึกเก่าหลายแห่งในพื้นที่ถูกตรวจค้น ทว่าหลักฐานส่วนใหญ่ถูกลบเลือน ราวกับมีใครคอยกวาดล้างก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง ไม่นานหลังจากนั้น มีข่าวลือว่าพยานคนดังกล่าวถูกข่มขู่โดยกลุ่มชายแปลกหน้า พวกเขาตามไปถึงร้านน้ำชาที่พยานทำงาน และเตือนว่าอย่าไปพูดอะไรอีก ข่าวนี้แพร่สะพัดในชุมชน และยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่อาจเคยเห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครกล้าออกมาเล่าเพิ่ม ความเงียบนี้ชี้ชัดว่า คดีของกาเหมยอาจแตะต้องผลประโยชน์ของเครือข่ายที่ทรงอิทธิพล สื่อบางฉบับเริ่มรายงานอย่างอ้อมๆ ว่ากลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นในย่านจอแดน และมงก๊กอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะแก๊งที่ควบคุมธุรกิจสีเทา ทั้งบ่อนเล็กๆ และห้องเช่าเถื่อนที่ใช้เป็นที่นัดพบ พวกเขามีทั้งเงินและอำนาจพอที่จะทำให้พยานปิดปาก และอาจแม้แต่ชะลอการสืบสวนของตำรวจ ข่าวลือเหล่านี้แพร่ไปในวงกว้าง จนผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า เมืองที่สว่างไสวด้วยแสงนีออน แท้จริงแล้วถูกเงาของใครครอบงำอยู่ สำหรับครอบครัวกาเหมย นี่คือช่วงเวลาที่หวังและสิ้นหวังปะปนกัน พี่สาวให้สัมภาษณ์ว่า ทุกครั้งที่ได้ข่าวใหม่ มันเหมือนเราใกล้คำตอบขึ้น แต่ทุกคำตอบก็เจ็บปวดกว่าเดิม คำพูดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคดี การแสวงหาความจริงที่ต้องแลกมากับความเจ็บลึกในหัวใจ บรรยากาศของฮ่องกงในตอนนั้นจึงเหมือนเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แต่กลับเต็มไปด้วยความเงียบอันอึดอัด ทุกตรอกซอกซอยของชามซุยโปและมงก๊กเหมือนมีเงาใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา และในเงานั้นเอง ความจริงที่ทุกคนหวาดกลัวก็กำลังเข้ามาทีละน้อย ตอนที่ 9 การเผชิญหน้ากับอิทธิพลมืด กรกฎาคมปี 2008 อากาศร้อนอบอ้าวปกคลุมทั่วเกาลูน แต่บรรยากาศทางสังคมกลับร้อนแรงยิ่งกว่า ข่าวการหายตัวของ Wong Kaเหมย ไม่เพียงแค่ถูกพูดถึงในฮ่องกง หากยังเริ่มแพร่ไปยังสื่อจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวัน ความกดดันจากสาธารณชน พุ่งตรงไปที่ตำรวจฮ่องกง ซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำงานล่าช้า และอาจถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพล จนไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ตามที่ควร สื่อพยายามเปิดโปงเบื้องหลัง โดยมีการตีพิมพ์รายงานเชิงสืบสวน ที่ระบุถึงเครือข่ายห้องเช่าเถื่อนในย่านจอแดนและมงก๊ก ตึกเหล่านี้ไม่เพียงถูกใช้เป็นที่พักราคาถูกสำหรับแรงงานต่างชาติ แต่ยังแฝงธุรกิจมืด ทั้งการค้ายา การพนัน และการจัดหาสาววัยรุ่นให้ลูกค้าในเงามืด หลายแหล่งข่าวอ้างว่ามีแก๊งท้องถิ่นคอยควบคุมอย่างเป็นระบบ และนั่นอาจเกี่ยวพันโดยตรงกับการหายตัวของกาเหมย ตำรวจเริ่มกวาดล้างเชิงสัญลักษณ์ มีการบุกค้นห้องเช่าหลายแห่งกลางดึก กล้องข่าวจับภาพเจ้าหน้าที่ ถือไฟฉายเดินเข้าไปในตึกเก่า ผนังลอกคราบ และบันไดเหล็กขึ้นสนิม บอกเล่าถึงความเสื่อมโทรมของพื้นที่ แต่ผลลัพธ์กลับไม่พบหลักฐานใหม่สำคัญทำให้ชาวเมืองตั้งคำถามว่า นี่เป็นเพียงการแสดงเพื่อตอบสังคมหรือไม่ เพราะเครือข่ายแท้จริงยังคงซ่อนตัวอยู่หลังม่านอำนาจ ยิ่งตำรวจขยับ แรงต้านก็ยิ่งชัด มีข่าวลือว่าผู้สื่อข่าวที่พยายามเจาะลึกเรื่องนี้ ถูกตามประกบโดยชายแปลกหน้า และบางพยานปากสำคัญเลือกที่จะเงียบหายไปเฉยๆ บางรายถึงกับย้ายออกจากฮ่องกง ความเงียบที่ผิดปกตินี้ยิ่งทำให้ภาพอิทธิพลมืดชัดเจนขึ้น มีมือที่มองไม่เห็นกำลังจัดการทุกอย่างให้อยู่ภายใต้การควบคุม ในอีกด้าน ครอบครัวกาเหมยยังคงเดินหน้าทวงถามความยุติธรรมทุกครั้งที่มีการจัดงานสาธารณะ พี่สาวของเธอยืนถือป้ายประกาศหน้าสถานีตำรวจ พร้อมให้สัมภาษณ์ว่า เราไม่กลัวใครทั้งนั้น สิ่งที่เรากลัวคือความจริงที่หายไปพร้อมกับน้อง คำพูดนี้สะท้อนถึงความกล้าหาญของครอบครัวธรรมดา ที่ต้องต่อสู้กับโครงสร้างอำนาจที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายร้อยเท่า ในค่ำคืนของย่านมงก๊ก แสงไฟจากป้ายโฆษณายังคงส่องสว่าง แต่ผู้คนที่เดินผ่านตรอกแคบ ต่างรับรู้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ทุกเงาที่ทอดลงบนกำแพงเหมือนยาวนานเกินจริง และทุกเสียงฝีเท้าที่สะท้อนในความมืด ก็ทำให้คนเผลอหันหลังมอง ราวกับถูกตามตลอดเวลา นี่คือภาพสะท้อนของเมืองที่กำลังเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง ตอนที่ 10 ตำนานเมืองที่ยังหลอกหลอน เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ปลายปี 2008 คดีการหายตัวของ Wong Ka mui ก็ยังไม่อาจคลี่คลายได้ หลักฐานทุกชิ้นที่ตำรวจเปิดเผย เหมือนจะนำไปสู่เงื่อนงำใหม่ แต่สุดท้ายก็หายไปในความมืด ราวกับถูกลบเลือน โดยมือที่มองไม่เห็น ครอบครัวของเธอยังคงรอคอย แม่เดินไปที่สถานีตำรวจแทบทุกสัปดาห์ ส่วนพี่สาวยังคงแจกใบประกาศตามถนน ยืนต่อแถวให้สัมภาษณ์กับนักข่าว และเฝ้ารอว่าใครสักคนจะกล้าออกมาเปิดเผยความจริง กระแสข่าวเริ่มแผ่วลง แต่คดีของกาเหมยกลับไม่เคยถูกลืม ในโลกออนไลน์ ฟอรัมและบล็อกยังคงถกเถียง บางคนเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ และถูกส่งออกไปต่างประเทศเพื่อทำงานผิดกฎหมาย บางคนเชื่อว่าเธออาจถูกกำจัดเพื่อปิดปาก และบางคนก็มองว่าเธอได้กลายเป็นผีสาวแห่งชามสุยโป ที่ปรากฏตัวตามตรอกแคบและตึกเก่า เรื่องเล่าเหล่านี้แพร่สะพัดไปทั่ว จนกลายเป็นตำนานเมืองที่ชวนขนลุกในฮ่องกง ผลสะเทือนของคดีนี้ไม่ใช่เพียงความเศร้าโศกในครอบครัว หากยังทำให้สังคมฮ่องกงหันมาตั้งคำถามต่อความปลอดภัยของเยาวชน การที่เด็กสาววัยเพียง 16 ปี สามารถหายไปท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยกล้องวงจรปิด กลายเป็นจุดอ่อนที่สะท้อนว่า เทคโนโลยีและความเจริญไม่อาจป้องกันอาชญากรรมที่เกิดจากโครงสร้างใต้ดินและอิทธิพลมืดได้จริงๆ ทุกปีเมื่อถึงเดือนมีนาคมจะมีการรำลึกเล็กๆ ที่ย่านใต้โป ผู้คนจะนำดอกไม้และเทียนไปวางไว้ใต้สะพานลอย หรือป้ายรถเมล์ที่เคยมีใบประกาศของเธอติดอยู่ บางคนบอกว่าเป็นการไว้อาลัย บางคนบอกว่าเป็นการเตือนใจ และบางคนเชื่อว่าเป็นการทำให้ดวงวิญญาณของเธอไม่ถูกลืม ฮ่องกงยังคงสว่างไสวด้วยแสงนีออน แต่ในความสว่างนั้นกลับมีเงาอันเย็นเยียบซ่อนอยู่เสมอ สำหรับคนรุ่นใหม่ เรื่องราวของกาเหมยเป็นทั้งตำนานสยองและคำเตือนว่า ในเมืองที่ดูปลอดภัยที่สุด ความเปราะบางของมนุษย์ก็อาจถูกใช้เป็นประตู พาเข้าสู่ความมืดที่ไร้ทางกลับ และนี่คือเหตุผลว่า ชื่อของเธอยังคงถูกเอ่ยถึงในฐานะหนึ่งในคดีที่หลอนที่สุดของฮ่องกงยุคใหม่